มาเลยนะคะมาเข้ามาเริ่มของคนที่เกิดวัน ศุกร์ค่ะนะคะคนเกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาฟังกันเลยนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะเป็นอย่างไรเขาบอกว่าดวงการงานนะคะเขาบอกเป็นช่วงจังหวะที่เราเริ่มที่จะ บาดแผลเรื่องของงานนะคะใครก็ตามที่เกิดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกลงทุนและเจ็บตัวบางคนซื้อหุ้นบางคนทุ่มเต็มที่กับหุ้นบางคนทุ่มทุ่มเต็มที่กับอะไรก็ตามนู่นนี่นั่นหักแล้วบาดเจ็บ เขาบอกช่วงแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ยบาดแผลต่างๆเริ่มดีขึ้นเริ่มมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นเริ่มมีข่าวดีมากขึ้นเริ่มมีโอกาสดีๆในเรื่องงานมากขึ้นงานกำลังจะดีนะคะเงินกำลังจะดีสิ่งต่างต้องบอกว่าทั้งในเรื่องของการงานสิ่งต่างกำลังดีขึ้นเขาบอกคนเกิดวันศุกร์ข่าวดีเรื่องงานกำลังจะมาค่ะข่าวดีเรื่องงานกำลังจะมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะจากนี้จนถึงสามสิบเอ็ด ตุลาโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์โดยเฉพาะเรื่องของงานค่ะส่วนการเงินนะคะแน่นอนต้องบอกขอเตือนเลยค่ะการเงินฟังดีๆนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาเป็นต้นไปคนเกิดวันศุกร์ดวงการเงินอาจจะโดนคนมาตักตวงผลประโยชน์ในตัวเองได้อาจจะคนเนี่ยฮะมาหลอกล่อด้วยกิเลสสำหรับเราเช่นเธอลงทุนกับฉัน สามพัน ได้สามล้านแบบเนี้ยฟังดีๆนะคะจำมาจารย์ไหมนะคะทุกคนของฟรีไม่มีในโลกค่ะช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะจะถูกหลอกล่อด้วยตัวเงินจะถูกหลอกล่อด้วยความสำเร็จจะถูกหลอกล่อด้วยสิ่งต่างๆดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาไม่อยากผิดพลาดนะคะหรือไม่อยากมีประเด็นไม่อยากมีปัญหาหรือไม่อยากจะต้องมานั่งทะเลาะกันเรื่องเงินงดค่ะนะคะเรื่องเงินงดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาเรื่องเงินเนี่ยไม่แนะนำให้ลงทุนกับใครทั้งสิ้นช่วงนี้ bye bye ก่อนนะคะพอมาเรื่องเงินบอก bye bye ค่ะนะคะ bye bye ก่อนนะคะเรื่องเงินไม่ควรที่จะลงทุนหรือทำอะไรก็ตามเพราะเงินช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่เราอาจจะเสียรู้เพื่อนหรือสิ่งต่างเสียรู้คนใกล้ตัวโดยเฉพาะคนที่ไม่รู้จักอาจจะมาตักตวงเรื่องเงินของเราก็มีปัญหาได้นะคะต้องระมัดระวังค่ะนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินค่ะนะคะมาสู่เรื่องความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะความรักจะเป็นอย่างไรตอนนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน แล้วค่ะ จะถึง สองแสน ไหมนะคะจะถึง สองแสน ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะถ้าถึง สองแสน เมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะสลัดผมให้ดูค่ะนะคะ ทุกคนจะไม่มีโอกาสได้เห็นภาพนี้นะคะถึง สองแสน สลัดผมให้ดูทันทีเลยค่ะใต้พอบอกสลัดผมขึ้นไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วค่ะนะคะ ดวงความรักนะคะจะเป็นอย่างไรดวงความรักมีอะไรคะ
สะดุด
อ๋อ Facebook สะดุดนะคะอุ้ยตายไม่พูดถึงสิเขาห้ามพูดขอโทษนะคะอย่าปลิวชนะถึง สองแสน แล้วค่ะ ถึง สองแสน แล้วดิฉันต้องสลัดผมแล้วค่ะนะคะน่าจะเกิดมีคนบอกว่าคอมเมนต์น่าจะเกิดสลัดผมค่ะสลัดผมค่ะสลัดผมค่ะเห็นไหมเดี๋ยวสลัดแล้วแบบนี้ค่ะสลัดผมแล้วเห็นไหมคะนี่ไงสองแสนแล้วอะตายแล้วถ้าถึงล้านฉันไม่ต้องแก้ผ้าเลยแล้วกันผู้ชมขานะคะเลิศมากโอ๊ยเลิศอะถึงสองแสนขอถ่ายอีกทีได้ไหมฮะ
ถ่ายใหม่ค่ะถ่ายใหม่
ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถึงสองแสนแล้วอะเลิศเลิศอุ้ยตายเลิศฉันดีใจจังเลยอะ ถึงสองแสนแล้วขอโทษนะฮะคือมันเป็นกำลังใจของคนแก่ๆอย่างดิฉันนะฮะนะคะมันเลิศมากนะคะเลิศอ่ะอืมตายแล้วถึงแล้วสองแสนแล้วค่ะนะคะเลิศอืมมีความสุขนะคะอ่ามาอุ้ยมีฝรั่งด้วย Hello how are you I'm fine
เพิ่งกด เพิ่งรีไวไฟใหม่
Hello เห็นไหมยังพูดภาษาอังกฤษเลยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
สองจุดห้า เค แล้วค่ะเขาบอกเหรอ
คนดูค่ะสอง
อ๋อคน
สองพันหก
อ๋อคนดู สองพันหกร้อย แล้วค่ะนะคะมาต่อกันเลยค่ะนะคะมีฝรั่งด้วยเธอ Hello how are you today I'm fine thank you and you โอเคนะคะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงกำลังแก้ไขอยู่
แก้ไขใครคะ
ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อฝั่งนี้แก้ไขอยู่ใช่ไหมฝั่งนี้ก็กำลังเมามันอยู่ใช่ไหมคะโอเคค่ะมาต่อเลยค่ะมาถึงเรื่องความรักเนาะเรื่องของความรักคนที่เกิดวันศุกร์ฟังดีๆค่ะความรักคนที่เกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาจะเป็นอย่างไรเรื่องของความรักนะคะคนโสดค่ะฟังดีคนโสดนะคะว้ายตายแล้วนะคะเขาบอกคนโสดจะมีโอกาสพบเด็กที่อายุน้อยกว่าคนโสดจะมีโอกาสเจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาในชีวิตค่ะคนโสดเนี่ยค่ะจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาจีบนะคะเข้ามาให้ความรักความเมตตานะคะดิฉันอยากจะไปเกิดเป็นคนวันศุกร์จังเลยอ่ะนะคะเพราะอะไรคะช่วงนี้จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยเขาบอกมิตรภาพจะเจอจากคนที่อายุน้อยกว่าคือเอาได้ง่ายว่าแบบคือเป็นเอ่อเป็นรุ่นน้องกว่าที่เข้ามาสร้างความรู้สึกให้กระชุ่มกระชวยนะคะเขาบอกช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะดีและเด็ดค่ะเป็นช่วงจังหวะที่เราจะมีคนรักหรือจะมีความรักสำหรับคนโสดโดยเฉพาะเรื่องของคนที่คนที่เป็นอายุเด็กกว่าจะเข้ามาในชีวิตค่ะนะคะดังนั้นต้องบอกเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะโดยเฉพาะคนชอบเด็กๆกรุบกริบกรุบกริบนะคะความรักจะเข้ามาค่ะโดยเฉพาะคนโสดค่ะส่วนคนที่มีคู่นะคะเรามาดูกันค่ะส่วนคนที่มีคู่นะคะเขาบอกช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่เรารู้สึกเหงานะคะคือ โอ้ยฟังแล้วน่าสงสารเหมือนกับฉากชีวิตของตัวเองนะคะเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่คนที่มีคู่ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะนี่ไงดิฉันดื่มน้ำหลายชนิดมากนะคะอันนี้เป็นขวดเขาต้องทานให้ได้กี่ลิตรนะ สามลิตรเหรอ ต้องสามลิตรหรือสองลิตรต่อวันค่ะนะคะนี่ไง อืม มาเลยค่ะนะคะมาถึงความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์เนาะเรื่องของคนที่มีคู่ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่มีคู่เนี่ยเขาบอกมีคู่แล้วก็เหมือนเหงา ชีวิตเหมือนโดดเดี่ยวเหมือนอยู่คนเดียวเพียงลำพังแล้วก็ชีวิตเหมือนแบบประมาณว่าคือเราไม่ได้รับการตอบรับที่ดีสำหรับคนรักหรือเรารู้สึกว่าเอ่อเราเองเนี่ยฮะมีชีวิตที่มีความรู้สึกว่าทำไมอ่ะทำไมเราเหมือนกับแบบประมาณว่าอยู่คนเดียวอ่ะทั้งที่มีคู่ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ช่วงจังหวะหินน่ะ ช่วงจังหวะนรกที่คุณต้องผ่านไปให้ได้สามสิบเอ็ดตุลาอดทนค่ะนะคะบางทีบางรู้สึกคือเราจะต้องให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้หรือบางทีเนี่ยเราจะต้องแบบไม่ไม่ไปพยายามอย่าแบบแบบว่าเอ๊ะไปบอกเขาว่าเออเธอเธอทำให้ฉันต้องอยู่คนเดียวนะทำไมเธอไม่มีส่วนร่วมอย่าเด็ดขาดค่ะให้เขาได้เรียนรู้มันเป็นช่วงช่วงหนึ่งเขาเรียกช่วงอารมณ์ศิลปินน่ะช่วงที่จังหวะของแต่ละคนอยากมีโลกส่วนตัวฮะถ้าเป็นเพลงก็คงเป็นเพลงของพี่ใหม่เจริญปุระค่ะดอกไม้กับแจกันดอกไม้ที่เห็นว่ามันดูสวยมาใส่แจกันเห็นไหม นะโดนบังคับหรือสมัครใจเห็นไหมนะอารมณ์นั้นพอดีค่ะเหมือนกับดอกไม้จากกับแจกันดอกไม้ก็อยากจะกลับไปอยู่ป่าเพื่อไปงอกงามเขาไม่อยากอยู่แจกันเพื่อความสวยงามไงให้เขาได้ไปเรียนรู้จนวันหนึ่งถ้าเกิดทุกอย่างโอเคเขาก็อยากจะกลับมาอยู่ในแจกันเหมือนเดิมเช่นกันช่วงนี้คนมีคู่จะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นเหมือนพี่ใหม่เจริญปุระค่ะที่เพลงดอกไม้กับแจกันลองไปเปิดฟังดูนะคะช่วงคนมีคู่เป็นช่วงจังหวะที่แบบอาจจะแบบน้อยใจน้อยเหงาเท่านั้นเองแต่ผ่านสามสิบเอ็ดตุลาไปได้ทุกอย่างจะดีนะคะ มาถึงเรื่องสุขภาพค่ะนะคะเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องบอกว่าด้วยตัวเราเองเนี่ยเขาบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหนื่อย เหนื่อยมากมากมากสุขภาพต้องบอกเหนื่อยมากช่วงนี้เป็นช่วงที่เพลียง่ายเป็นไหมฮะใครเกิดวันศุกร์นะคะเรื่องสุขภาพช่วงนี้เป็นช่วงที่เพลียง่ายรู้สึกว่าทำอะไรก็โอ๊ยตายเหนื่อยไม่มีแรงบันดาลใจเหนื่อยป่วยใจอ่ะคือมันเป็นการป่วยชั่วคราวฮะป่วยใจป่วยจิตป่วยทุกสิ่งที่รู้สึกว่าแบบไม่อยากทำอะไรป่วยจากความรู้สึกความรู้สึกแบบไม่มีอารมณ์สุนทรีความรู้สึกไม่อยากคบใครอยากอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอยากแบบอยากใช้ชีวิตเพียงลำพังช่วงนี้ป่วยจิตฮะเขาบอกป่วยจิตป่วยใจป่วยอารมณ์ของตัวเองป่วยความรู้สึกที่มันรู้สึกว่าแบบเออฉันเหนื่อยอ่ะฉันเหนื่อยฉันนอยช่วงนี้เป็นช่วงช่วงที่เรารู้สึกแย่คือสุขภาพจิตสุขภาพใจมีปัญหาดังนั้นต้องบอกฮะต้องบิ้วตัวเองให้ได้บางทีเราต้องรักษาใจของตัวเปิดธรรมะฟังนะคะเปิดธรรมะฟังหาข้อคิดดีๆหรือลองแบบออกไปมองโลกใบใหม่ออกไปดูต้นไม้ใบหญ้าออกไปสิ่งต่างบางทีคนเรามันป่วยจิตกันได้ฮะป่วยในความรู้สึกป่วยในจิตใจมีโอกาสเยอะแต่ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะจะเป็นหนักหน่อยฮะจะรู้สึกว่านอยซะทุกอย่างบางทีลองหาธรรมะลองหาสัจธรรมในชีวิตลองหาคำตอบให้ได้อาจารย์เคยบอกหลายครั้งค่ะคนเราถ้าหาความสุขในความทุกข์ได้เนี่ยโอ้สุดยอดมากอาจารย์เคยมีผู้ใหญ่ในในสมัยนานมาแล้วเขาบอกว่าเป็นหนึ่งถ้าเกิดเธอสามารถมองหาความสุขในความทุกข์ได้เธอจะแบบสุดยอดมากเธอจะผ่านพ้นทุกอย่างได้จนอาจารย์ไม่เคยรู้มาก่อนว่าความสุขในความทุกข์คืออะไรจนวันหนึ่งเนี่ยเรามาเจอเรื่องราวที่มันทุกข์มากๆเนาะเราก็หาความสุขมันคืออะไรวะความสุขในความทุกข์อ๋อฉันรู้แล้ว ในทุกความทุกข์มันจะสอนเรามันจะสอนเราเมื่อมันคลิกขึ้นมามันจะทำให้เรามีความสุขทันทีเช่นเรื่องนี้เกิดเข้ามาในชีวิตอ๋อฉันรู้แล้วเขามาสอนฉันให้ระมัดระวังการคบคน อ๋อเขาสอนฉันให้รู้ว่าการที่เราให้ใจคนมากเกินไปเนี่ยมันเป็นแบบนี้อ๋อฉันมีความสุขดีฉันรู้ก่อนหรือบางทีเนี่ยในชีวิตของทุกคนอาจารย์ว่าเคยเป็นฮะโดยส่วนใหญ่สังเกตไหมของฟรีเนี่ยมักจะไม่มีคุณค่าเชื่อไหมครับว่าทุกคนที่ชมอาจารย์อยู่หรือฟังอาจารย์อยู่ตอนเนี้ยทุกคนชีวิตโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะให้อะไรใครไปง่ายๆให้ใครไปฟรีๆให้ใครโดยรู้สึกว่าเราเจตนาดีอ่ะเราให้เขาไปฟรีๆง่ายๆ ไม่มีคุณค่าให้ไปไม่มีคุณค่าไม่ถามถึงไม่นึกถึงหรืออะไรก็ตามบลาว่าไปเราก็เกิดทุกข์เองอ๋อโอเคเราจะได้รู้ว่าบางทีของฟรีเนี่ยมันจะต้องทำให้มันให้ยากหน่อยอย่างน้อยให้มีการจดจำให้มีคุณค่าหน่อยเห็นไหมนั่นทุกอย่างมันคือความสุขในความทุกข์เห็นไหมฮะดังนั้นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะเรื่องสุขภาพแค่ป่วยในใจเท่านั้นเองแค่รู้สึกแบบไม่สบายใจแค่หาจุดมุมมองที่ดีแล้วทุกอย่างจะดีนะคะนี่คือวันศุกร์ไปแล้วเนาะ